ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับจะมีดาวย้ายที่ส่งผลกับทุกคนทั่วโลกเลยนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยห้าดวงด้วยกันนะครับแล้วก็จะเป็นการย้ายทั้งหมดหกครั้งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะมีดาวอีกดวงหนึ่งที่ย้ายเป็นประจำอยู่แล้วทุกๆหกสิบชั่วโมงนะครับนั่นก็คือดาวจันทร์หรือหมายเลขสองนะครับโดยปกติแล้วผมไม่ค่อยพูดถึงดาวจันทร์นะครับเพราะว่าคนที่ใช้ระบบของผมเนี่ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะหรือว่าได้รับบทวิเคราะห์เนี่ยดาวจันทร์ตลอดทุกๆสองวันครึ่งอยู่แล้วนะครับแต่ดาวที่เราพูดกันในรายการเนี่ยนะครับจะเป็นดาวอื่นๆซึ่งนอกเหนือจากดาวจันทร์นั่นเองนะครับซึ่งจะมีระยะเวลาในการย้ายเนี่ยไม่เท่ากันครับบางดวงก็เป็นหลักเดือนนะครับบางดวงก็เป็นหลักหลายๆเดือนนะครับแล้วก็บางดวงก็เป็นหลักปีเลยนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ถ้าใครสนใจนะครับอันนี้อาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยไม่มีเวลาเรียนนะครับไม่ไม่ยากเลยครับง่ายๆเลยก็คือว่าฟังช่องของเรานะครับก็จะได้รู้ทันทุกดาวย้ายอย่างแน่นอนครับเป็นรายละเอียดแบบภาพรวมนะครับแต่รายละเอียดแบบลึกๆจริงๆเนี่ยช่องของผมเนี่ยผมเองเนี่ยได้ทำแอปพลิเคชันนะครับซึ่งอยู่บน ไลน์ เพราะคนไทยใช้ ไลน์ เป็นหลักนะครับสามารถที่จะเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ครับ แอท ซินแส แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี ครับแล้วก็กดที่ปุ่มผูกดวงนะครับคุณกรอกเพียงแค่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วใส่โค้ดแนะนำจากรายการของเรานะครับก็คือ สี่ห้าหก นะครับคุณก็จะได้รู้ลัคนาราศีเป็นวงกลมตรงกลางสีทองเลยนะครับที่ถูกต้องครับแล้วค่อยมาเริ่มฟังกันนะครับว่าเราเป็นคนลัคนาราศีอะไรภาพรวมของดาวย้ายเนี่ยจะส่งผลกับลัคนาราศีของเราอย่างไรนั่นเองครับ ลัคนาราศีธนูนะครับในเดือนตุลาคมนี้ดาวที่จะย้ายและส่งผลในดวงแรกเลยก็คือดาวอังคารหรือว่าหมายเลขสามนั่นเองนะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง สิบนาฬิกานะครับส่งผล สาม ตุลาจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับดาวเข้ามาในตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งคู่ครองนะครับของชาวลัคนาราศีธนูนะก็ความหมายของเลขสามก่อนนะครับความหมายเลขสามเนี่ยก็คือกล้าขยันลงมือทำนะครับรักพวกพ้องรักเพื่อนฝูงนะครับข้อเสียก็คือเรื่องของความหงุดหงิดง่ายใจร้อนนะครับแล้วก็ทำอะไรไม่รอบคอบนั่นเองพอเข้ามาในตำแหน่งคู่ครองเนี่ยก็ส่งผลกับคนที่มีคู่แล้วนะครับก็คือส่งผลกับคู่นั่นเองนะครับเช่นคู่อาจจะเป็นคนที่มีความ กล้ามากขึ้นตัดสินใจอะไรเร็วมากขึ้นนะครับหรือถ้าเป็นวัยหนุ่มสาวนะครับก็จะเป็นลักษณะของการที่มีพลังนะมีกำลังวังชาดีนั่นเองนะครับก็ในแง่ดีเป็นแบบนั้นแต่ทีนี้ถ้าเป็นในแง่เสียเนี่ยก็คือคู่เนี่ยจะใจร้อนหรือว่ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยยอมได้ก็ยอมยอมกันหน่อยนะครับเพราะว่าดาวเข้ามาเนี่ยมันเป็นดาวที่ส่งผล แรงในเรื่องของอารมณ์นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าในช่องตำแหน่ง สิบนาฬิกาเนี้ยคุณมีดาวอะไรมารอ action กันด้วยนะอันนี้ก็จะยิ่งส่งผลเฉพาะเจาะจงปลีกย่อยลงไปอีกนะครับเรียกว่าปลีกย่อยก็ไม่ถูกต้องเรียกว่าเป็นรายละเอียดลึกลงไปอีกนั่นเองนะครับซึ่งที่น่ากลัวก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าสามไปเจอกับหนึ่งนะครับอันเนี้ยจะน่ากลัวละเพราะว่าหนึ่ง สามแปลว่าคู่ทะเลาะก็ค่อนข้างชัดเจนมันเข้ามาทะเลาะกันในช่องไหนก็คนนั้นแหละนะครับก็คือคู่ครองนั่นเองนะครับทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าเออเราเป็นคนโสดนะครับก็ไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าไม่มีผลกับเราเท่าไหร่นะครับอาจจะมีผลกับเราบ้างโดยตรงนะแต่ว่าก็น้อยนะครับเพราะว่าช่องเนี่ยคือช่องคู่ครองไม่ใช่ช่องตัวเรานะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับคนที่ต้องระมัดระวังทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าในทางกลับกันคือคุณมีเลขหกอยู่ในช่องช่องนี้นะครับแล้วสามเข้ามาแบบนี้ก็คือเป็นคู่สาม หกเป็นคู่เสน่ห์เสน่ห์อ่อนกว่าวัยนะและยิ่งถ้ามีคู่อยู่แล้วด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับก็คืออ่าก็เป็นมีความรักความสัมพันธ์ที่แนบแน่นขึ้นนั่นเองนะผมพูดแบบนี้ก็น่าจะเข้าใจเนาะดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขสี่นะครับหรือว่าดาวพุธนะครับสี่หรือดาวพุธเนี่ยจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งเจ็ดนาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่สามตุลาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับก็เป็น ช่องการงานนะครับของชาวลัคนาราศีธนูนะก็จะส่งผลในเรื่องของงานเป็นหลักดาวสี่เนี่ยหรือดาวพุธนะครับคือเรื่องการเจรจาสื่อสารการติดต่อการพูดคุยนะครับเอกสารสัญญาต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเข้าในช่องการงานก็คือว่าจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะต้องไปติดต่อพูดคุยกับลูกค้านะครับหรือว่ามีคนมาสนใจงานของเรานะถ้าเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นผู้ประกอบการใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นแปลว่าเวลามันเข้าทางแบบนี้นะครับถ้าอยากให้ได้งานนะต้องไม่อยู่นิ่งๆไม่อยู่เฉยๆนะครับคือต้องออกไปพบปะใครบ้างนะก็จะช่วยให้มันเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับที่ดาวมันเข้ามานะครับสำหรับเลขสี่เนี่ยจะเป็นคู่มิตรกับเลขสองนะครับก็คือดาวจันทร์นั่นเองนะครับสี่ สองก็จะเป็นมิตรต่อกันนะครับส่วนห้าเป็นดาวคู่ศัตรูของเลขสี่นะครับก็คือเลขแปดครับสี่ แปดก็จะกลายเป็นคู่เอ่อเขาเรียกว่าคู่อะไรครับคู่พลิกแพลงนะก็อันนี้ก็ระวังเรื่องงานนะครับว่าไม่ราบรื่นนะครับหรือว่าตกลงกันแล้วเนี่ยตกลงกันอย่างหนึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับดวงต่อไปนะครับก็คือเกตนะหรือว่าหมายเลขเก้านะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งสี่นาฬิกานะครับเป็นตำแหน่งตัวตนนะของชาวลัคนาราศีธนูก็คือดาวย้ายเข้ามาในช่องตัวเองนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่สี่ธันอ่าสี่ตุลาคมนะครับไปจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งตัวตนก็แปลว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้ไปทำบุญปฏิบัติธรรมนะครับหรือไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจออนไลน์โดยตรงนะครับอาจจะเดินทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับเพราะว่าเลขเก้าเนี่ยเป็นเลขที่ มีความหมายโดยตรงกับสามเรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเรื่องที่สองก็คือเรื่องของธุรกิจทันสมัย ไอ ที อินเทอร์เน็ตนะครับออนไลน์ต่างๆเรื่องที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของต่างประเทศนะครับทีนี้ข้อดีของเลขเก้าคืออะไรครับข้อดีของเลขเก้าก็คือว่าเก้าเจอกับเลขอะไรก็ได้ครับแล้วก็ไม่เสียหายเลยนะครับแปลว่าก็สบายใจได้หายห่วงไม่ต้องกังวลนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขหนึ่งดาวอาทิตย์นะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งหกนาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาคมไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับสำหรับช่องนี้เป็นตำแหน่งโชคลาภนะครับก็หมายความว่าความโดดเด่นหรือความเก่งของคุณเนี่ยนะครับตามความหมายของเลขหนึ่งเลขหนึ่งคือเรื่องของดาวอาทิตย์ความหมายก็คือมีความโดดเด่นนะครับมี ความเป็นผู้นำนะครับแล้วก็ชอบอะไรที่เป็นระเบียบนะไม่ชอบอะไรที่มันดูไม่เป็นระเบียบนะครับโชคลาภนี้ก็จะมาจากความสามารถของคุณเองนั่นเองครับแล้วก็ในรูปแบบของอะไรครับในรูปแบบของชื่อเสียงเกียรติยศนะครับอาจจะไม่ได้เป็นเงินซะเท่าไหร่แต่จะเป็นเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงเป็นหลักนะครับอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผลตอบแทนเพิ่มนะครับนะคือได้แบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวทำเป็นกิจวัตรไปแหละแต่ว่าเดี๋ยวมันจะได้เองนะครับเลขต่อไปนะครับดาวต่อไปก็คือหมายเลขหกดาวศุกร์นะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับก็เป็นตำแหน่งหกนาฬิกาครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมไปจนถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับก็ยังเป็นคงเป็นตำแหน่งโชคลาภอยู่เหมือนเดิมนะครับนี้เลขหกความหมายก็คือสวยหล่อดูดีนะมีเสน่ห์นะครับอ่าแปลว่าเป็นยังไงครับได้เข้าช่องโชคลาภแบบนี้ก็ได้กินฟรีได้อยู่ฟรีได้กินหรูอยู่สบายว่างั้นเถอะนะหรือว่าบางคนเขาเรียกว่ากินฟรีมีเกียรตินะแบบนั้นนะครับบางคนอาจจะได้ ซื้อข้าวของนะครับที่เกี่ยวข้องกับของหรูหราราคาแพงของสวยๆงามๆนะครับบางคนอาจจะได้เจอคนถูกใจนะครับแบบที่ไม่ได้ตั้งตัวนะครับคือวันนี้แต่งตัวออกจากบ้านเนี่ยขี้เหร่สุดเลยนะกะว่าไม่เจอใครดันไปเจอคนที่ถูกใจแต่เวลาแต่งตัวอย่างหล่อออกไปไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคือคือลักษณะของโชคลาภก็คือคุณไม่สามารถที่จะไปคาดเดาล่วงหน้าได้หรือไม่รู้ล่วงหน้านั่นเองนะครับสำหรับดาวดวงสุดท้ายนะครับปิดท้ายในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็คือหมายเลขสี่ดาวพุธนะครับย้ายอีกครั้งหนึ่งนะย้ายเข้ามาในตำแหน่งหกนาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามตุลาคมครับไปจนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับก็ยังคงเป็นช่องเดิมนะครับก็คือช่องโชคลาภนั่นเองงั้นครั้งนี้เปลี่ยนละเมื่อกี้นี้เนี่ยเอ่อนอกจากต้องต้องพูดต้องคุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับทีนี้ครั้งนี้เป็นไงครับก็จะได้โชคนะครับจากการที่เคยทำงานเดิมอะไรไว้แล้วมันค้างอยู่นะครับแล้วมันถึงวาระของมันน่ะมันออกดอกออกผลพอดีเหมือนปลูกต้นไม้ไปแล้วไม่ได้คิดว่าจะได้กินในปีนี้หรอกนะปลูกมะม่วงปลูกทุเรียนเงี้ยกว่าจะได้กินผลจริงๆเนี่ยก็คือมันต้องรอให้มันสุกงอมนะหรือว่าต้องรอระยะเวลาที่ต้นมันโตจนสามารถที่จะมีอาหารมาเลี้ยงผล นะได้นะครับแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยโชคลาภในครั้งนี้เนี่ยในสิ้นสิ้นเดือนนี้ไม่ได้มาแบบฟลุกฟลุกง่ายๆแน่นอนนะครับแต่มาจากการที่เราเคยติดต่อพูดคุยเจรจาตาอวยเอาไว้แล้วอาจจะยังไม่สำเร็จแล้วมาสำเร็จในช่วงเวลานี้พอดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะได้เข้าใจนะครับแล้วใครที่ไม่ชอบสไตล์แบบผมนะครับผมอยากจะแนะนำอีกสไตล์หนึ่งนะครับก็คือช่องลูกศิษย์ของผมเองนะครับก็เป็นช่องชื่อว่าหมอดูลึกลับนะครับถ้าใครชอบสไตล์แบบนั้นนะครับก็ลองไปกดฟังดูนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้เขาและให้เราด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นดาวย้ายในเดือนตุลาคมครับทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมใหญ่ของลัคนาราศีของคุณนะครับอย่าลืมนะครับว่าเราจะดูดวงเนี่ยเราต้องฟังและดูแบบเจาะจงเท่านั้นครับถึงจะมีประโยชน์อย่างแท้จริงนะครับถ้าคุณมัวแต่ไปฟังเพียงแค่ราศีคุณอาจจะฟังผิดได้นะครับเพราะคนที่จะเกิดลัคนาราศีและราศีเหมือนกันในโลกนี้มีเพียงมีเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับก็คือถ้าเอาคนมาหนึ่งร้อยคนนะครับจะมีคนที่มีราศีกับลัคนาราศีตรงกันแค่แปดคนเท่านั้นครับอีกเก้าสิบสองคนเนี่ยไม่ตรงกันเลยนะครับและเหตุผลที่มันไม่ตรงกันก็เพราะว่าทุกทุกคนเนี่ยสามารถเกิดในเวลาที่แตกต่างกันนั่นเองไงครับตรงนี้แหละครับเป็นคีย์สำคัญเลยนะครับที่หมอดูส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้อธิบายให้คุณได้เข้าใจนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังเรื่องที่ตรงกับตัวเองอย่างจริงๆจังๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงทำแพลตฟอร์มหรือ ไลน์ แอดซินแสบาร์โค้ดชีวิตขึ้นมานะครับสามารถเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ นะครับแอดซินแส Z I N Z A E นะครับจากนั้นก็กดที่ปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดใส่โค้ดแนะนำว่า สี่ห้าหก เพื่อที่จะเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี สามสิบ วันนะครับถ้าไม่ใส่โค้ดจะได้ใช้เพียงแค่ เจ็ด วันนะครับและเมื่อครบกำหนดแล้วไม่ต้องกังวลนะครับเราไม่มีการผูกอะไรกับ True ดี แท็ก เอ ไอ เอส นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีการตัดเงินคุณได้ครับระบบนี้เป็นระบบที่ไม่ได้ใส่ข้อมูลส่วนตัวเลยครับไม่มีการใส่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บัตรเครดิตอีเมลบัตรประชาชนเพราะฉะนั้นไปตัดเงินคุณไม่ได้ครับคุณสามารถใช้ด้วยความสบายใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับและเมื่อคุณเห็นว่ามีประโยชน์คุณค่อยกดแชร์เพื่อให้เพื่อนของคุณได้ลองใช้งานฟรีเช่นเดียวกันนะครับคุณจะได้รับวันเพิ่มสักเอ่อว่าได้รับวันเพิ่มฟรีครับจากนั้นคุณก็จะใช้งานต่อโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่อยากยุ่งกับใครนะครับคุณก็สามารถที่จะกดเติมวันใช้งานได้ครับก็มีแพ็กเกจตั้งแต่แพ็กเกจรายสัปดาห์นะครับรายเดือนครึ่งปีและหนึ่งปีนะครับให้คุณเลือกใช้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณต้องเป็นคนโอนเงินด้วยตัวของคุณเองด้วยสติสัมปชัญญะอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งว่าระบบนี้ไม่มีการตัดเงินอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนครับและพบกับผมได้ใหม่นะครับใน เดือนถัดไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา